แบบนี้ลีโอเนลเมสซี่จะมาเล่นให้หรือเปล่านะครับโอ้โหล่าสุดฮาเวียร์ มาสเคราโนนะครับกุนซือทีมชาติอาร์เจนตินาชุด U20 นะครับยืนยันว่าเขาเตรียมชักชวนให้ลีโอเนลเมสซี่เข้ามาร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสนะครับประเทศฝรั่งเศสนะ มาสเคราโนครับเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของเมสซี่สมัยค้าแข้งให้กับบาร์เซโลนาแม้ว่าตอนนี้มาสเคราโนเองจะผันตัวมาเป็นโค้ชแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าเมสซี่ยังคงโลดแล่นเป็นนักเตะกับอินเตอร์ไมอามี่และช่วยทีมชาติอาร์เจนตินาอยู่ แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามาสเคราโนหวังว่าด้วยความสนิทเนี่ยจะช่วยให้เมสซี่ตอบรับคำชวนแต่ก็ไม่การันตีด้วยว่าจะได้ผลหรือเปล่าโดยตอนนี้อาร์เจนก็ยังไม่การันตีผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายของศึกโอลิมปิกด้วยมาฟังสิ่งที่มาสเคราโนได้พูดผ่านมาก้าหน่อยเขาบอกว่า ทีมชาติพร้อมเปิดประตูต้อนรับเลโอเนลเมสซี่อย่างแน่นอนถ้าเขาต้องการนั่นคือความจริง ถ้าเราผ่านเข้ารอบไปเล่นโอลิมปิกเนี่ยและเขาต้องการไปร่วมด้วยเขาก็จะได้รับการต้อนรับอย่างดีและความสัมพันธ์ของผมกับเขานั้นดีมากๆและผมก็อยากให้มันเกิดขึ้นด้วย อันนี้คือสิ่งที่มาสเคราโนได้สัมภาษณ์นะครับ แม้ว่าเมสซี่จะอายุอานาม 36 ปีแล้วแต่นั่นก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามเนื่องจากโอลิมปิกอนุญาตให้มีผู้เล่นอายุมากกว่า 23 ปีเข้ามาร่วมทีมได้ไม่เกิน 3 คนนะครับยังไงก็ตามเนี่ยคาดว่าเมสซี่จะได้ลงเล่นในศึกโคปาอเมริกาช่วงต้นซัมเมอร์ซึ่งมันอาจจะหนักเกินไปที่เขาจะมาร่วมทัวร์นาเมนต์ระดับชาติ 2 รายการติดต่อกันในช่วงกลางฤดูกาลของศึกเมเจอร์ลีกนะครับ ท่านี้ครับเมสซี่เคยคว้าเหรียญทองร่วมกับอาร์เจนตินาเมื่อปี 2008 นะซึ่งชุดนั้นมีเหล่าแข้งดังอย่างเซโก อาเกโรอังเคิลดิมาเรียแล้วก็ฮวนโรมันริเกเม่อยู่ด้วยนะครับนั่นแหละครับก็ต้องมาตามครับเพราะว่ามาสเคราโนเหมือนจะชวนให้มาเล่นโอลิมปิกด้วยสำหรับเลโอเนลเมสซี่นะครับ ทุกคนบอกว่า เมสซี่เนี่ยอาจจะคว้าทุกอย่างนะครับ จะเอาบอลทุกรายการเลยหรือเปล่านะโอ้โหสุดยอดมากๆครับช่วยกันแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่มาสเคราโนอยากจะชวนเมสซี่มาเล่นโอลิมปิกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม